โอเคนะ ผมเห็นด้วยครับ เต้นน้อยไปหน่อย เอาไปสักครึ่งเส้นนะ <laughs> โอเคตกลงให้นะครับก็ ดีใจด้วยนะครับที่มี โชคดีวันนี้นะครับ ครับก็ขอพูดอีกนิดนึงนะครับพอดีเวลาของเราเนี่ย ก็ตกลงคือ4 โมงใช่ไหม4 โมงนะครับก็พวกเราสนุกกันต่อนะครับยังเวลายังไม่หมดนะครับแล้วก็ ผมเองขอย้ำอีกครั้งนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าพนักงานทุกคนนะครับที่เดินเข้ารั้วมาที่นี่มาเป็นพนักงานของบริษัทไม่ว่าจะอยู่ในดำรงศิลป์ใดนะครับเรียกว่าในดำรงศิลป์กรุ๊ป ผมถือว่าเป็นคนของผมแล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะรักแล้วก็ ห่วงนะครับ ห่วงทุกเรื่องนะครับทั้งจะกินกันยังไงจะอยู่ยังไงจะความเป็นอยู่ที่บ้านเป็นยังไงถึงแม้ว่าพนักงานคนนั้นจะไม่รู้จักมองจำหน้าไม่ได้แต่ด้วยสามัญสำนึกบอกให้ผมรู้ว่าผมห่วงทุกคนนะครับว่า เข้ามาทำให้บริษัทดีขึ้นเพราะนั้นนี่คือคนที่มีบุญคุณกับบริษัทของเราเพราะนั้นเราเองก็ด้วยส่วนตัวนะครับห่วงทุกคนว่าอยากให้ทุกคนอยู่ดีมีสุขนะครับทำงานมีความสุข บางครั้งเนี่ยเราจะหวังว่าเรา จะต้องสบายหรือจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้อย่างหวังนะครับอยากฝากว่าเราต้องอดทนมุ่งมั่นรับผิดชอบแล้วก็ทำหน้าที่ที่เราอยู่ตรงหน้าที่ได้รับทำให้ดีที่สุดนะครับเราจะประสบความสำเร็จเองนะครับอันนั้นนี่คือสิ่งที่ผมห่วงใยแล้วก็หวังว่าทุกคนน่าจะคิดตามในสิ่งที่ผมประสบความสำเร็จมานะครับก็วันนี้นะครับ ผมในฐานะที่เป็นประธานของบริษัทดำรงศิลป์กรุ๊ปก็ ขอให้พวกเราโชคดีทุกคนนะครับพวกเราสนุกกันต่อนะครับผมถือปิดประชุมวันนี้นะครับปิดการเลี้ยงวันนี้นะครับแล้วก็พวกเราสนุกกันต่อได้เลยนะจนหมดเวลาของวงดนตรีนะครับขอบคุณมากครับ